ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองนะคะอ่าวันนี้เรามาถึงสนามแข่งขันที่เทศบาล บ้านตูมแล้วนะคะ รู้สึกอย่างไรคะ ตั้งแต่เราซ้อมกันมาตั้งแต่ เก้า เดือนกว่าใช่ไหมคะ รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้ตื่นเต้นไหมคะแทนลูก ตื่นเต้นนะคะ คุณยายเป็นไงคะ ตื่นตั้งแต่ตีไหนคะคุณ
ตีสี่
ตีสี่นะ คุณแม่ก็เหมือนกันนะคะ ตื่นตั้งแต่ตอนไหนคะ
ตีสี่
เตรียมเตรียมอะไรให้น้องบ้างคะวันนี้
เตรียมชุดค่ะ
ชุดใช่ไหมคะ เพราะว่าไปปรับเล็กน้อยใช่ไหมคะ อ่า
แต่งตัวให้
ไม่เหมือนลูกสาวเหมือนน้องสาวเลย <laughs> โอเค อ่า แล้วเด็กๆแต่ละคนค่ะ บอกชื่อโอ้ยโอ้ยโอ้ยโทษลูกโทษลูกเจ็บไหมเจ็บไหม บอกบอกชื่อแล้วก็ สัญญากับครูจิ๋มซิต่อหน้าผู้ปกครองเลย บอกชื่อค่ะ พุทธศิลป์ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพุทธศิลป์
จะตั้งใจ แข่งขัน อ่า วันนี้ก็มาถึงแล้วใช่ไหมครับ สู้ไม่สู้ครับพวกเรา โอ้สู้นะคะ ชื่ออะไรครับผมที่สู้อ่ะ
ธีรวัตรครับ
ทำให้อ่าทำให้ดีที่สุดนะครับ โอเค
เด็กชายพิษณุครับสุขครับ
ทำให้ดีที่สุดใช่ไหมอ่า ชื่ออะไรคะ
ธีรชยาวงศ์รา
ต้องยิ้มสวยๆใช่ไหมคะ ถ้าบอกว่าใครยิ้มสวยนี่คือชนะ เหลือยิ้มนิดเดียวเองนะคะ สู้ๆนะคะ อ่า
ชื่อเด็กหญิงสิตาพรนละคร
สู้ๆนะคะ อ้าว ชื่ออะไรคะ คุณแม่อยู่ข้างหลังด้วย เออ อ่า ต้องยิ้มสวยๆใช่ไหมคะ พลังยิ้มมาแล้วค่ะ อ่า ชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงกวิศรา
อ่า คุณแม่ให้กำลังใจมาอยู่นะ ทุกคนเลย ชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงนิชาภาอา
สู้ไหมคะ ถ้าสู้ก็ต้องยิ้มอันลองลองพูดสิบสี่สิสิบสี่ยิ้มค้างไว้นะคะ โอเค อันปันเป็นยังไง รู้สึกยังไงลูก เอาดีๆ
ก็สนุกครับ
สนุกนะคะผม เป็นไงครับ หายป่วยเลยใช่ไหมครับ อ่ะ จะเชิญชวนเพื่อนมาเรียนรำวงมาตรฐานยังไงบ้างล่ะ
ก็ลองมาเรียนดูนะครับมีทุกอย่าง
โอเค ไม่ยากเลย ว่าไงเชิญชวนเพื่อนมาเรียนสิ
ก็ไม่ยาก
ไม่ยากเลย อ่ะชวนเชิญเพื่อนมาเรียนสิ เรียนยากไหม ไม่ยากเลย เชิญชวนเพื่อนค่ะ เชิญค่ะ
มาเรียนค่ะสนุก
มา อ่ะสนุกดี เชิญเชิญชวนเพื่อนค่ะ ให้มาเรียนใช่ไหมคะ สนุกดีนะคะ บอกค่ะ ว่ายังไง ชวนเพื่อนใน YouTube ว่าไงคะ ไม่ชวนเหรอคะลูก <laughs> อ่าเชิญชวนสิว่ามาเรียนค่ะ สนุกดี พูดสิ
มาเรียนค่ะ
อ่า เอาตามจริงเลยเขาสวย
มาเรียนกันเยอะๆนะ
อ่ามาเรียนกันเยอะๆค่ะ ว่าไงคะ เชิญชวนเพื่อนมาเรียนไหม อ่า มาเรียน สนุกไหม สนุกนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ พอตเตอร์ อ้าวจ้าเอ๋ เชิญเชิญเชิญชวนเพื่อนมาเรียนใช่ไหมคะ โอเค เยี่ยมค่ะ พบกันใหม่ในทริปหน้า หมายถึงปีหน้าค่ะ ไม่รู้ว่าจะเป็นสนามแข่งไหนนะคะ สู้ไม่สู้ เย้ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ กำลังใจล้นหลามเลยค่ะ นี่เลยฮะ ศิษย์เก่าครูจิ๋ม ใครศิษย์เก่ายกมือ ยกมือค่ะ ใครศิษย์เก่าครูจิ๋ม เหรอคะ บ๊ายบายค่ะ โอเคค่ะ
อันนี้ครับปู